บางคนเล่นถึงพริกไทยเลยครับ
อืม
ครับ ไม่รู้ อืม อืม
วันนี้คุณแม่แต่งตัวสวยใช่
ขอบคุณค่ะลูกขอบคุณ
เขากินหมดอ่ะ ถ้าเป็นของเฮลตี้
ลูกศิษย์เขาซื้อให้คุณแม่วันแม่กันคนละตัวเลย
อืม
เขาให้ทั้งนั้นอ่ะทั้งตัวเลย ดูเสียมาเลย
สวยค่ะ
ขอบคุณลูก คุณแม่แบบนะ แต่ก่อนนั้นเรามีแต่ถูกหลอกถูกโกงไปหมดเลยพอเราปฏิบัติธรรมเราไม่เอาอะไรอ่ะไม่มีเงินเดือนไม่มีอะไรแบบนั้นแต่กลับได้มา คนนั้นให้โน่นคนนี้ให้นี่ เขาก็บอกคุณแม่รับเถอะไม่คุ้มกับที่คุณแม่ให้สติให้ปัญญาหนูหนูคิดไม่ได้หนูอยากตายเดี๋ยวนี้หนูรู้แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นผลจากเหตุที่หนูทำหนูรับได้แล้ว
แม่มาลูก
แล้วก็ วันแม่ทีหนึ่งเขาก็มากราบกันให้โน่นให้นี่
ไม่ออกไปนะคะ
<laughs> วันแม่คิววัดเต็มเลยลูกวันหลายๆวัด พอเรานั่งนะคะเขาก็เอาพวงมาลัยมากราบเท้าอะไรเราก็รู้สึกเราทำชั่วไม่ได้เลยนี่ นะ มันดีอยู่อย่างนะลูกที่การที่เราทำดีมันยิ่งต่อความดี นะลูกนะเหมือนเราทำชั่วมันก็คุ้นเคยความชั่วมันก็ยิ่งต่อความชั่วเพราะพอเราทำดีคนเขาบอกว่าเราดีเนี่ย
ค่ะ
เราก็นะรู้สึกทำชั่วไม่ได้เลยเขาไหว้เราเขากราบเราเพราะอะไรเพราะพระธรรมใช่ไหมและถ้าเราไม่ทำให้สมกับที่เขานั่นเนี่ยมันหลอกเขาหลอกตัวเอง บาป มันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกกับมีแต่จะต้องทำดีขึ้นทุกวันทุกวันเหมือนหนูยิ่งอยู่ในนี้หนูยิ่งเก่งกล้าขึ้นทุกวันทุกวันเพราะหนูได้พัฒนาตัวเองใช่ไหมฮะได้สั่งสมประสบการณ์จากที่คุณครูได้แนะนำให้แล้วหนูตอนนี้เอาแล้ววีคนี้พวกหนูจะต้องแสดงความสามารถของตัวเองที่จะต้องมาแข่งกันและเนี่ยตอนเนี้ย สวัสดีครับ เมื่อวานเห็นหน้าเต้นด้วย ท่าเต้น ที่พี่ติ๊กเขาบอกว่า
ถ้าเข้า
เอาท่าเต้นที่พี่ติ๊กทำให้ดูนั่นจะนั่นกว่านะมันไม่ล่อแหลมหน่อย แต่ไม่ได้ว่าลูกนะคือเดี๋ยวนี้เขาก็เต้นกันอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่ามันมีท่าที่ทำให้เด็กๆทำตามแล้วไม่น่าเกลียดได้อะ
ใช่ ก็ ขา
ครับ
อย่างพี่ติ๊กก็ทำอะแต่ที่จะยอมตรงแล้วอย่างนี้หน่อยนึงอะ
มีเฉียงเฉียง
อย่างนั้นนะลูกเอาจากท่านนั้นนะ
โกรธนะ
เห็นไหมการที่เรามีครูบาอาจารย์เข้ามาแนะนำบางทีความที่เราเป็นเด็กอะ
แกล้งโกรธนะ
ค่ะ
เราเห็นเขาทำแล้วก็ทำแต่บางอย่างครูก็บอกไม่ต้องไปทำตามเขาทั้งหมดหรอกเนาะ
ค่ะ
ดูที่มันเหมาะกับเรา สำหรับน้องแม็กก็น้องแม็กเนี่ยอะไรก็ดีหมดนะ
ครับ
นิดหนึ่งคือ <laughs> นิดหนึ่งคือต้องที่ที่อะไรเงี้ยเถอะ
อืมครับเยอะใช่ไหมครับ
หนูจะติด เยอะต้องพยายามตั้งสติแล้วฝืนมันไว้บางทีเราอาจจะความคุ้นชินที่เราเคยนั่นใช่ไหม
ครับ ครับ
เราก็พยายามตั้งสติ
วันที่คุณแม่แม็กมาครับ
ค่ะ
ก็โดนพูดไปเหมือนกันครับเรื่องจับไมค์กับเรื่องเฉยๆเนี่ยครับบอกว่า โตมาอายุขนาดนี้แล้วถ้าเกิดเรื่องแค่นี้แก้ไม่ได้ก็ไม่รู้ต้องไปทำอะไรแล้ว
หรือบางทีต้นฉบับเขาอาจ จะร้องแบบนั้น
ค่ะ
นะคะและเด็กฟังก็ร้องคิดว่าจะต้องให้เหมือนต้นฉบับแต่นี่มันทำให้ภาษาไทยวิบัติอ่ะ
ครับ
ตอนนี้อย่างหนูอาจจะไป เราต้องเหมือนนั้นแต่จำเป็นบางอย่างไม่จำเป็นต้องเหมือนเนี่ยเนาะ
ครับ
อย่างที่น้องแอนอ่ะที่คุณครูเขาคอมเมนต์บอกว่าที่จริงหนูเก่งอ่ะหนูเรียนเสียงอะไรๆได้หมดเลยอ่ะใช่ไหมเหมือนด้วยแต่คุณครูบอกว่าไม่จำเป็นต้องไปสวัสดีลูก ไม่ต้องทำตามเขาอ่ะเป็นตัวของตัวเราเองแล้วเราจะได้แบบร้องเป็นแบบใหม่ที่คือตัวเราค้นหาตัวเราให้เจอ
ค่ะ
ในที่อันหลังเนี่ยลูกเนี่ยนะคือตัวหนูเรือนแพเนี่ยแหละ เนาะเพราะต้นฉบับเป็นผู้ชายไงหนูก็เลยไม่ไปร้องเหมือนเขาก็เป็นตัวของตัวเองโทษลูก ค่ะ
เป๊ปซี่ใครอะพี่แม็ก
คุณแม่ฟังที่ลูกสานีพูด อะไรกันล่ะคะโทษที <laughs> ที่ว่าคุณแม่ไม่ได้เห็นตอนนั้นนะตอนตกอ่ะตอนยังไงกันเดินไปตกตอนไหนตกเวทีอ่ะ
อ๋อตกข้างหลังค่ะ
อ๋อเหรอไม่ได้
พอพอฟังคอมเมนต์เสร็จแล้วก็เดินกลับอะค่ะแล้วข้างหลังมันมืดอะค่ะมันเป็นบันไดแล้วเสร็จแล้วหนูเห็นพี่ๆเขายุ่งอยู่หนูก็เลยไม่ได้เรียกไม่ได้บอกคือเขายังไม่ทันเห็นหนูอะค่ะว่าหนูมาหนูก็เดินฟึบหนูเดินเร็วนะคะมันเสร็จ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ่า
ก็เลยลงเลย
อืม
คราวนี้ส้นสูงมันก็เลยไปเกี่ยวกับกระโปรงอะค่ะแล้วพอเราจะก้าวขาออกมันก็เลย
อ๋อ เข้าใจเลยตรงนั้นนะ
กิ้งออกมา
มีคนถามคุณแม่เยอะมาบอกก็ไม่ทราบเพราะคุณแม่ก็ไม่เห็น นะ และที่หนูเล่าอ่ะ เรื่องนั้นที่ว่าตัวหลังหนูไม่รู้แล้วหนูเบลอเลยนะ
ใช่ค่ะ
มันเหมือนกับตอนที่คุณแม่ ไปป่วยอยู่โรงพยาบาลเซนหลุยส์นะคะ และอยู่ห้อง ICU อ่ะปรากฏอยู่ดีก็เห็นคนที่ตายแล้วทั้งนั้นเลยลูกและหนึ่งในนั้นคือคุณนงรักโรจนพันธ์
คุณอะไรนะ
คุณนงรักโรจนพันธ์ที่เป็นโฆษกทีวีช่องสี่สมัยก่อนนั้นนะฮะแล้วก็เป็นนักร้องเพลงไทยเดิมด้วยเสร็จแล้วคือก็เคยสนิทกันอ่ะแล้วหญิงก็มาบอกติ๋มจ๋า ช่วยร้องเพลงอะไรนะกุหลาบร่วงให้พี่หน่อยเราก็เอ๊ะนี่เธอตายไปแล้วนี่แม่ก็รีบสวดมาว่าอย่าเพิ่งสวดอย่าเพิ่งสวดนะฮะขออย่างแล้วแม่บอกว่าแม่ร้องไม่เป็นบอกไม่เป็นไรเดี๋ยววันนั้นจะช่วยเพราะว่าพี่แต๋วร้องเอาไว้ผิดมาร้องเป็นพากลีบร้องเป็นกลิ่นแบบเนี้ย เราก็ไม่รู้นะเราก็กลัวรีบสวดแล้วก็เลยหายไปนี่คุณแม่กำลังใส่สายอยู่เต็มหมดใช่ไหมพอนั้นพอเขาหันมาก็ <coughs> อย่างเงี้ย มันก็เลยไปตืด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 ดังที่ห้องพยาบาลพยาบาลมาหมอมาทำไมมันขึ้นอะไรเงี้ยแล้วใครจะกล้าเล่าล่ะ ไม่กล้าบอกเดี๋ยวหาเราบ้าบ้าบอเอาแต่พูดนี้มันก็ออกอากาศไปแล้วสิเนี่ย <laughs> มันเหมือนเราบ้าบ้าบอมากก็ไม่กล้าเล่าไงแต่พอตอนที่คุณแม่จะต้องมาร้องแล้วคุณนันทวันเมฆใหญ่เขาจัดรายการในเพลงอ่ะที่เชิญแม่ไปร้องที่เฉลิมกรุงอ่ะ ที่จริงคุณแม่ต้องร้องเพลงจันกระเพาะล่วงนะก็เลยบอกว่างี้คุณแดงก็กับพี่กำธรก็บอกติ๋มงั้นก็ร้องให้เขาเถอะบอกหนูร้องไม่เป็นน่ะวันนี้พอถึงอ้าวร้องก็ ร้องนี่บอกว่าคุณนันทวันก็บอกเดี๋ยวจะให้คุณนีรนุชซึ่งเป็นน้องสาวภรรยาคุณสุประวัติอ่ะช่วยร้องครึ่งหนึ่ง ก็ค่อยยังชั่วก็เอามันเนื้อมาซ้อมพอคืนวันเสาร์จะต้องร้องวันอาทิตย์อ่ะวันเสาร์มาอีกแล้วแม่นั่งสมาธิไม่ให้ใครร้องให้ร้องคนเดียวเอ้า แล้วจะบอกไงก็ไปบอกคุณนันทวันคุณนันทวันก็ไปบอกคุณ นีรนุชบอกงั้นไม่เป็นไรพี่ติ๋มจะร้องก็ร้องไปไอ้เราก็ยิ่งกลัวเอาละพอไปถึงคุณแม่จะซ้อมคนผู้ใหญ่มาก็หนูขอแม่ซ้อมก่อนนะเราค่ะ ไอเราไปถึงตั้งนานแล้วพอถึงเวลาเราจะซ้อมหมดเวลาแล้ว2 โมงม่านปิดไม่ได้ทำไงแล้วเพลงเราก็ไม่เราไม่ใช่นักร้องนะเราบรรยายธรรมใช่ไหมคุณครูขาหนูร้องยังไม่ได้ขอหนูซ้อมก่อน